สบายดีพี่น้องสบายดีทุกบ่องบอนถุงกระซองสน่างแล้วพี่น้องบ่าวไก่มาเยี่ยมบ้านอีกแล้วพี่น้องเลยมื่อนี้มากับพีสะพ้ายพี่น้องเลยเป็นมากับพีสะพ้ายซาลาหน่อยมาซอยพี่น้อง เป็นแต่คลองมาผ่าเขาแม่เยอะแยะผางไม้นี่จะคลองคลายทั้งนั้นเอามาตั้งโซ่เอาเรียงเ้ีือบูฮาไว้ก่นนี่นะ

ดันาหมื่นหนึเขามาลุกน่เด้อเอาซอยบ่บล่่บ่มกี้เมตรได้ปีหึ่งีน่งลล้เลย่ยมียังมใหม่กเลยแกงเนี่ยนะแต่ว่าเอาไหว้เนาะมันบริสมันกเามึงอีกก็จะมอยู่ไซอีกย่างลอย ขงใส่คงปั่นนี่เดอไม่รด้วยกัวเกาเน้ลมาเทมาม่มีผูหักผูหอมมัมีผูหักผู้แพงไปถึงเนือลงใตอาตุ่มน้อยอาน้ำน้ำลำรวยนะเอาน้ำ จะคลองคายแม่ได้ค้องคายลายแะ้วพ huh? ี่น้องเลยเมื่อนี้ติดนาล้านะโลโก้นาล้านบ่าไหมวะ ใส่อ่าพวน้แข็งใส่เออใ่้างใส่้อื้างใส่แรกค่ะย่งขบดน้ำแข็งใสจบใ่จบนะ ชิมมว,วิ่งออกม้แบบซื้อโตเพื่อมีโตว่างๆแบบเลี้ยงกันมันง่ามเลยน้าลานง่ามันว่างวางกดมัน,น่ายแล้วเนาะแบบ,บเจ้าเขาไม่ซื้อนั่นแกเด็เอาสตะบริปันเด็กเอานีปั่นเลยนี่มันปั่นแท่นปั่นได้แสบได้แสบอได้เกินแยกับนอันจะปั่นมแรพวกนี้นะเจ้ากุบได้เสียเงินเจาปั่นตีเลย ใคเขาเจ้าลองปัดีเลยกนต้องใส่ลายต้อใส่ลายด้วยลาน้อยมันเห็ดได้แกงก็ได้มัวแกงลาน้อยมันเห็ดเป็นหรือไงเอ๊ะมมเบอร บ่นแตแบบน้าแบบนี้อยู่บอนเขาไปเดมเข้าไปบานหัว่วงเัอนา่งข้กินกันองน้ังนะเนาะเดีเาสงเ่าก่กันได้มียังแม่บ่วงมีบันมีสมุดจดอีกเด้สมุดกะ

ลายพันเดิบน so ี่ยพันบาทเดิบนี่แเมนขาไปซื้อบวัตตะลายพันบาทพี่เด้อเอ้ลายเอ็ยังบไม่ได้ลายเติบเดินนี่เด้อทำนี่นะพันบาทโอ้ยเครื่องเนีเครื่องควันเป๊ะเลยเครื่องท่องเอ็นยังนี่เด้พันบาทอันปันช้อกเถื่อนเนยยังบม่ได้ปั้นเลยเครื่องดี่ห้อง

โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพ่อนเป็นได้คองลายขนาดเลยูพี่น้องเ้ยตาช่องไมละะาี่น้องตาช่องสะนังเด้อพี่น้องยังพี่น้องไอ้บงช่องบอก่นาสงกับสอพี่น้องช่องบอกไก่จองเด้อสจองเด้อนะจอง

sẽ cái nhà Tôi này chicken yard again mét rồi again chicken yard duyệt vì nóng chicken yard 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 chicken อ่เพิ่งเปิดอย่เพิ่งเปิดแล้ววะเก็บแม่เก็บค้องไปไหนฉันจะเก็บค้องพี่น้องโอ๊ยด้สารไาอีกเลยซองพื้นไปหน่คลิปนี้สนังกันสิเขอจบคลิปโรงเพียนตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้าเราทเปาไก่ใช่ไหม ບໍ່ກິນໃດກໍແຊ້ເດກະດິ່ງຍັງແຕມເພິເກົ່າລາຍແຮງໃຈເດເພິນ້ອງໂພກກັນຄິມນາພນອງຢດີມີແສສກົນເດີ